สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์บิลนะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับเข็มขัดเส้นนี้เป็นเข็มขัดมือสองนะครับแล้วก็ผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางและก็อะไรนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อเข็มขัดมือสองอยู่นะครับ โอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมวันนี้ก็มี2คู่เบสแมทนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอย้ายขวดออกไปก่อนนะครับ ครับผมมาดูรายละเอียดของหัวเข็มขัดกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝาถ่านก่อนเลยละกัน ครับผมก็ใส่ถ่าน3ก้อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ 3A 3ก้อนนะครับ ผลิตปี 2017 นะครับเส้นนี้ยังได้ไม่นานนะครับ ได้ประมาณ4ปี5ปีนะครับก็สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนเครื่องจักรนะครับ วงกลมตรงนี้นะครับ ครับผมก็ด้านบนนี้เป็นที่เสียบช่องอีกอย่างหนึ่งนะครับของฮาศาสตร์นะครับลำโพงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบขวดนะครับ ก็ด้านในนี้เป็น เหมือนเข็มนะครับไว้จิ้มในขวดนะครับสำหรับ ขวดเป็น DX นะเดี๋ยว จะอธิบายนะครับว่า DX กับSG แตกต่างกันยังไงนะครับขวดวิธีดูนะครับ พอตรงนี้เป็นเฟือง2อันนะครับ เมื่อเราหมุนมันจะหมุนตามนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกันนะ ครับผมก็นี่เป็นท่อนะครับในเหมือนประมาณในซีรีส์นะพอหมุนไปแล้วก็ ดูด ข้างในจากขวดนะครับก็เข้าไปแล้วก็ทำให้แปลงร่างได้นะครับโอเคครับตรงนี้ก็ เป็นกระจกพลาสติกใสๆนะครับหมุนได้ซ้ายขวานะครับ โอเค ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับ ก็รายละเอียดเข็มขัดประมาณนี้นะครับโอเคเรามาดูสายกัน ก็ตัวล็อกเหมือนกันเลยนะครับ ทั่วไปนะครับ เขาออกแบบมาไอตัวนี้เหมือนกับโกดเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับถ้าเทียบกันตัวนี้ก็ เหมือนกันนะครับล็อกหลังก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าแตกต่างโกดรู้สึกเขาจะมีขีดตรงนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคขวด วันนี้มี2เม็ดแมทนะครับ อันนี้เป็น Rabbit กระต่ายนะครับ กับรถถัง ตัวนี้เป็น DX นะครับ ก็ต้องเขย่าอย่างนี้นะครับ เวลาแปลงร่าง ตรงนี้สามารถบิดได้นะครับ แล้วก็บิดได้ โอเคสองคนนี้เป็น SG นะครับ เป็นกาชาปองนะครับ เพราะว่ารหัส C ก็วิธีดูนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว C ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วน DX ก็มีเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวนะครับ 001 นะครับ ประมาณนี้หรือไม่เพื่อนๆก็ดูตรงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นถ้าเป็นDX นะครับ มันจะมีพลาสติก แหลมๆอยู่นะครับ ไม่แหลมนะครับ มันด้านแล้วก็ส่วนอันนี้ไม่มีใช่ไหมครับ ก็เพื่อใส่ไปในนี้นะครับ พอใส่ไปแล้วหมุนอ่ะไอแกนกลางข้างในเนี่ย มันจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ถ้าเป็น DX แต่ถ้าเป็น SG อย่างนี้ ผมเรียก SG แล้วกันนะ ไม่เรียกการมองมันจะไม่โยกขึ้นโยกลงนะครับ ข้อแตกต่างก็มีประมาณนี้นะครับ แต่เสียง DX หรือไม่ DX คือเสียงเหมือนกันนะครับ ที่ผมเจอมานะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน แล้วก็มาแปลงร่างกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอยู่ในถังน่ะสวิตช์มันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ มันเปิดไม่ได้นะโอเคไม่มีเสียงพูดอะไรนะครับ โอเค มีเฉพาะไฟอย่างเดียว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ ครับผมเมื่อติดตั้งกันแล้วนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองร่างหลักของเขาก่อนนะครับ รับบิดกับแท้งนะครับ แต่วิธีเวลาเขาแปลงร่างเนาะเอาตามเขาเลยนะเขย่าก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้เขย่าเพื่ออะไรนะครับ ก็น่าจะเหมือนแบบกินน้ำมั้ง <laughs> ให้มันเข้ากันนะครับ เหมือนจะกินยานะครับ โอเค เดี๋ยวรับดิดก่อนนะครับ เอ้ยโทษทีครับโทษที <laughs> นี่รับบิดฝั่งนี้ <laughs> โอเคครับ ถ้ามันจับคู่กันนะครับ มันจะพูดว่า best match นะครับ โอเคครับก็ตามขวดนะครับถ้าขวด สีแดงไฟก็แดงนะครับขวดสีน้ำเงินไฟก็สีน้ำเงินนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ ก็หมุนต่อได้เลยนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น DX มันจะขึ้นลงนะครับไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นกันไหมนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งนะครับ ครับ ไฟสีแดงนะครับ เราจะหมุน แบบ นานๆก็ได้หมุนนิดเดียวก็ได้นะครับมันแปลงร่างได้หมดนะครับ โอเคครับถ้าไม้ตายก็เหมือนเดิมนะครับงั้นเดี๋ยวผมลองมาสลับขวดดูดีกว่านะครับ โอเคครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็เบสแมทเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็พูดเหมือนกันนะครับแค่ตอนเสียบเสียงไม่เหมือนกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดู Diamond กับกอริลล่านะครับกอริลล่ากับ Diamond นะครับตัวนี้เป็น SG นะครับซึ่งตอนโยกจะไม่ขึ้นลงนะครับ โอเค แต่มันเขย่าได้นะเขย่าได้เหมือนกันนะครับ ครับผมโอเคกอริลล่า ไฟออกสีส้มนะครับ สีฟ้านะครับ Best Match เหมือนกันนะครับ โอเคครับ อีกครั้งนะครับ ท่าไม้ตายนะครับ โอเคครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ ครับช่วงแปลงร่างก็ลองสังเกตไฟนะครับ มันจะส้มสลับ น้ำเงินฟ้านะครับตัวนี้ฟ้านะครับ ส้มสลับสลับ แล้วก็พอจะแปลงร่างปั๊บ มันจะกลายเป็นสีขาวนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ โอเค ลองท่าไม้ตายนะครับ โอเคครับ ลูกเล่นเขาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากถ้ามีขวดมากก็ได้ฟังเสียงมากนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมลองเล่นสลับโดยไม่ใช่คู่แมท best match นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจาก รถถังกับกอริลล่าก่อนแล้วกันนะครับ ลืมเขย่าครับ <laughs> เดี๋ยวจะแปลงร่างไม่ได้ ครับมันจะไม่พูดว่า best match ใช่ไหมครับ โอเคครับ แต่มันก็แปลงร่างได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือ แค่ไม่มีพูด best match กับคำพูดของเขานะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลองใช้พลังกันนะครับ โอเค ดึงออกก็มีเสียงนะครับ ตัวโค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ด้านหลังตรงนี้ไปเสียบนะครับ เป็นเสียงไหนเสียงไหนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลอง ไดมอนด์กับรถถังแล้วกันนะครับ อันนี้สีจะคล้ายๆกันเลยนะครับ สีไฟนะครับ โอเค ท่าไม้ตายนะครับ ครับ เดี๋ยวลองมาดูรับบิด กับ ไดมอนด์แล้วกันนะครับ กอริลล่าครับ ผมพูดผิดครับ ท่าไม้ตายนะครับ ครับ ลองดูไดมอนด์นะครับ โอเคครับ ท่าไม้ตายนะครับ โอเคครับ ลูกเล่นของเขาก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากลูกเล่นก็จะเรียกเสียงออกมาได้เยอะหรือไม่เยอะก็อยู่ที่ขวดของเรานะครับ ซึ่งขวดของเขามีเยอะมาก ซึ่งขวดที่ว่า เป็นขวดที่อยู่ในนั้นในซีรีส์ก็อยู่ประมาณ 80 ขวดนะครับ ครับผมก็ มันมีขวดอย่างอื่นอีกนะที่พิเศษนะครับ ก็เป็นขวดที่ว่าออกมา ก็ต้องลองเก็บกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าค่าขวดค่อนข้างสูงมากนะครับ ซึ่งบางตัวถ้าเป็นตัวแรก็ค่อนข้างสูงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปคุยถึงราคากลางกันเลยนะครับ ครับผมก็มาคุยถึงราคากลางกันนะครับ ราคากลาง เข็มขัดเส้นนี้นะครับ ก็ถ้าคู่อย่างนี้เลย ก็อยู่ประมาณ 450ถึง500 บาทนะครับ ก็ราคาเขาไม่ตกนะ บิวลูกเล่นเขาเสียงเขาเยอะนะครับ ผมว่าเลยไม่ตกเพราะแบบนี้นะครับ ซึ่งขวดเขาราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ส่วนเหมือนราคาขวดนี้อ่ะเข็มขัดอย่างเดียว ถ้าเหมือนเพื่อนๆ อยากจะซื้อขวดเพิ่มอย่างเงี้ยอ่ะเหมือนตัวนี้ คู่หนึ่งก็ 80 นะครับ ร่างหลักของเขานะครับ ถ้าขายแยกก็ขวดละ 40 เลย ประมาณนี้นะครับ ส่วน SG หรือกาชาปองก็เริ่มต้นที่ 20 จนถึง 30 บาทนะครับ ถ้าคู่หนึ่งก็ประมาณ 60 ประมาณนี้นะครับ กรณีราคาปกตินะ ถ้าราคาเหมาราคาร้อนมันก็ลงไปอีกนะครับ แต่ว่าเหมือนบางครั้งเราอยากได้แค่ 2 ขวดเนาะเขาขายเหมาอย่างนี้ บางครั้งเราก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ส่วนอะไรหัว ขายกันอยู่ที่ 250 จนถึง 300 บาทนะครับ แล้วก็สายก็คู่ละ100ถึง120นะครับ ล็อกหลังก็ 40ถึง60 บาทนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกเล่นก็พูดไปแล้ว ราคากลางก็พูดไปแล้วนะครับ อะไรนี่มีเยอะครับบิวไม่ต้องห่วงเลย หัวเข็มขัดอย่างนี้ แต่ว่าหัวเข็มขัดส่วนมากมันถ้าพังก็ไม่มีอะไรพังนะครับ ก็มันทั้งหัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าซื้อก็สายก็คุยไปแล้วก็มีนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ สายเยอะมาก แล้วก็ขวดเนี่ย เก็บไม่หวัดไม่ไหวนะครับ ผมก็มีหลายขวดนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวขวดทั้งหมดที่ผมมีแล้วกันเหมือนคล้ายๆ เหมือนที่ผมรีวิวไดรรีวิวไม่ใช่ไดสิไดผมยังไม่รีวิวเลยตอนนี้ที่รีวิวไกมุนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ โอเค ก็เช่นเคยครับ วันนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ มีน้อยก็ซื้อน้อยนะครับ ค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ